สโมสรไลออนวังจันทร์กรุงเทพร่วมกับสโมสรไลออนสมุทรสงครามมอบอุปกรณ์การเรียนกับโรงเรียนกงหลีเจี้ยนหมินเล็งเห็นอนาคตของชาติ กิจกรรมดีๆเพื่อสังคมเกิดขึ้นอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับในวันไลออนเดย์วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับได้มีพิธีมอบเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องปริ้นเครื่องซีล็อกน้ำดื่มตลอดจนหน้ากากอนามัย ให้กับโรงเรียนกงหลีเจี้ยนหมินอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนนี้จะเน้นการสอนภาษาจีนเป็นหลักรับตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนถึงประถมศึกษาที่หกที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นพิธีการมอบนะครับท่านผู้ชมหลังพิธีมอบอุปกรณ์การเรียนจบสิ้นลงท่านประธานกรรมการโรงเรียนกงหลีเจี้ยนหมินก็ได้
สวัสดีครับ
ขึ้นกล่าวขอบคุณ
ท่าน รองผู้ว่าการภาค ท่านนายกสโมสร และก็นายกสโมสรวังจันทร์และก็ท่านนายก สโมสร สโมสรสงครามและสมาชิก ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้พร้อมทั้ง คณะครูของโรงเรียนกงหลีเจี้ยนหมินด้วย กับผม ไลออนปิยะสุพิษสมบูรณ์นะครับ ประธานกรรมการ โรงเรียนกงหลีเจี้ยนหมินนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ได้จัดโครงการวันไลออนสากล บริการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยการจัดมอบเครื่องถ่ายเอกสาร เครื่องคอมพิวเตอร์ ปรินเตอร์ และอุปกรณ์อื่นๆ ซึ่งกระผม ทางคณะกรรมการโรงเรียน คณะครูอาจารย์ จะได้นำไปใช้ในสื่อการเรียนการสอน ของโรงเรียนกงหลีเจี้ยนหมิน ตามวัตถุประสงค์ของไลออนต่อไป
กิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ครับท่านผู้ชมหากไม่มีผู้ใจบุญผู้เสียสละโอบอ้อมอารีสนับสนุนและเล็งเห็นความสำคัญของเยาวชนและการศึกษาไทยเพราะว่าเด็กวันนี้ก็คือกำลังสำคัญของชาติในอนาคตกิจกรรมดีๆของวันนี้ทางสโมสรไลออนวังจันทร์กรุงเทพและได้ร่วมกับสโมสรไลออนสมุทรสงครามทางสโมสรไลออนวังจันทร์นำโดยท่านไลออนสมชายโรจนพรทิพย์ในตำแหน่งนายกสโมสรไลออนวังจันทร์กรุงเทพและยังมีไลออนพัฒนันกีรกะจินดานายกผ่านพ้นและประธานฝ่ายฟื้นฟูรักษาสมาชิกภาพพื้นที่กรุงเทพส่วนไลออนกนิกาอารีสมานวิชุลตา เลขาธิการสโมสรไลออนวังจันทร์กรุงเทพติดภารกิจไม่สามารถมาร่วมได้แต่ก็ได้ส่งกำลังใจมาช่วยนอกจากนั้นยังมีสโมสรไลออนสมุทรสงครามนำโดยท่านนายกด็อกเตอร์อุษาเทียนทองสโมสรไลออนท่าม่วงกาญจนบุรีนำโดยไลออนกาญจนาจานทองประธานภูมิภาคที่แปดสโมสรไลออนท่ามะกาการนำโดยไลออนอมรรัตน์สุวรรณมิสละประธานเขตสิบสี่นอกจากนั้นก็มีสโมสรต่างๆที่เข้าร่วมไม่ว่าจะเป็นสโมสรนครปฐมตลอดจนสมาชิกไลออนต่างๆที่เข้าร่วมหลากหลายสโมสร ไปฟังความคิดเห็นผู้เข้าร่วมกิจกรรมวันไลออนเดย์ในครั้งนี้นะครับ
ผมสมชายโรจนพรทิพย์ นายกสโมสรไลออนวังจันทร์กรุงเทพ เนื่องจากวันนี้เป็นวันไลออนสากลนะครับ ก็บริษัทสโมสรไลออนวังจันทร์ก็ได้มอบเครื่องถ่ายเอกสารแคนนอน เครื่องคอมพิวเตอร์สองชุด และเครื่องปรินเตอร์นะครับ แล้วก็มีเพื่อนต่างสโมสรบริจาค หน้ากากอนามัย แล้วก็เครื่องน้ำดื่มอีก หนึ่งร้อยแพ็คนะครับ มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันไลออนพัฒนันกีรกาจินดานะคะ เป็นนายกผ่านพ้นค่ะ วันนี้ก็ร่วมเดินทางมากับนายกสมชายโรจนพรทิพย์นะคะ ก็ท่านมีเป้าหมายนะคะ ที่วันนี้จะมาบริจาคนะคะ บริจาคเครื่องปริ้นเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็เครื่องถ่ายเอกสารนะคะ ก็สามอย่างรวมทั้งหน้ากากค่ะน้ำดื่มด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมไลออนว่าที่เรือตรีธีรพัฒน์รุ่งราตรีนะครับ ปีบริหารนี้ดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี คนที่หนึ่งครับ
อ่าแล้ววันนี้มีกิจกรรมดีๆเนี่ยอ่ามาร่วม มีอะไรมาร่วมบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็คือเป็นแนวคิดตั้งต้นของท่านไลออนสมชายนะครับ ที่จะนำเครื่องถ่ายเอกสารและก็อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์การเรียนการสอนนะครับ เอามามอบให้กับโรงเรียนแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงคราม แล้วในฐานะที่สโมสรไลออนสมุทรสงครามนะครับ เป็นพี่เลี้ยงสโมสรไลออนวังจันทร์กรุงเทพ ก็เลยร่วมมือกันนะครับ ทำให้กิจกรรมโครงการนี้เกิดขึ้นได้ครับครับผม
วันนี้มีกิจกรรมดีๆอะไรอยากจะบอกชาวโลกบ้างครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่มีกิจกรรมดีๆของอ่า สโมสรวังจันทร์นะคะ ที่ได้มาร่วมมอบของหลายๆอย่างนะคะ ให้กับทางโรงเรียน ค่ะ ส่วนอ่าดิฉันไลออนกาญจนาจานทองนะคะ ประธานภูมิภาคที่แปดนะคะ ก็ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ มาไกลเลยก็ทางไลออนเราก็มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ตลอดนะคะ ก็ภูมิใจค่ะที่เรามีกิจกรรมกันนะคะ
ก็สวัสดีนะคะ ดิฉันไลออนอมรรัตน์สุวรรณมิสระนะคะ ประธานเขต สิบสี่ นะคะ จากสโมสรไลออนธรรมกาการนะคะ ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับสโมสรวังจันทร์ในวันนี้นะคะ เราได้มาทำประโยชน์เพื่อโรงเรียนนะคะ เพื่อนักเรียน ได้มามอบสิ่งของไลออนได้ทำประโยชน์เพื่อสังคมเป็นกิจกรรมที่ดีมากค่ะ ยินดีมากเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมกับสโมสรวังจันทร์ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะดิฉันดรอุษาเทียนทองค่ะ ปีนี้ก็มารับหน้าที่เป็นนายกของสโมสรไลออนสมุทรสงครามค่ะ
ครับวันนี้อ่ามีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นที่นี่เนี่ยอ่าเรามาเอาอะไรมาร่วมบ้างครับผม
ค่ะวันนี้กิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มาจากการร่วมมือของสโมสรไลออนที่วังจันทร์ประสานมาที่สโมสรไลออนสมุทรสงครามเพื่อจะมาทำกิจกรรมร่วมกันโดยที่เราเลือกโรงเรียนโรงเรียนเนี่ยค่ะเป็นเป็นจุดที่รับ รับการช่วยเหลือในเรื่องของสิ่งที่มาร่วมกันนะคะมีเรื่องของคอมพิวเตอร์มีเรื่องของปรินเตอร์แล้วก็มีเรื่องของเครื่องถ่ายเอกสารนะคะ เพราะว่าโรงเรียนเนี้ย ขาดสิ่งเหล่านี้อยู่ สโมสรไลออนสมุทรสงครามก็ถามสมาชิกว่ามีผู้ใดสนใจ บริจาคเงินมาร่วมแล้วก็ได้เงินมาร่วม
นะครับไลออน
ไลออนที่เมตรีวีรพัฒน์
ทั้งวังจันทร์นครปฐมแล้วก็นะครับที่มอบโอกาสดีๆนะครับให้กับเด็กๆโรงเรียนกงหลีเจี้ยนหมินนะครับ
มอบ ด้านบนนะครับ มาด้านล่างเลยครับด้านล่างครับ
ในตัวแทน
นะ
นะครับก็ขอขอบคุณแทนเด็กๆนักเรียนนะครับ ชวลิตถวยพรนะครับโรงเรียนกงหลีเจี้ยนหมินนะครับตำบลแม่กลองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามก็นะครับฝากนะครับผู้ ที่มีจิตศรัทธานะครับหรือมองเห็นความสำคัญนะครับของ อนาคตของชาตินะก็คือเด็กๆนะครับในโรงเรียนของเราก็จะมี นักเรียนนะประมาณสามร้อยนะครับก็มาจากครอบครัวที่แตกต่างมี ทั้ง ยากจนมีทั้งปานกลางแล้วก็ปะปนกันไปนะครับก็ ช่วยมาร่วมบริจาคเพื่ออนาคตของ ชาติต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ไลออนปิยะสุทธิสมบูรณ์นะครับประธานกรรมการโรงเรียนกลุ่มที่หนึ่งนะทั้งสี่ท่านนะครับเดี๋ยวเชิญที่โต๊ะนะครับมีป้ายไว้อยู่นะครับ ท่านที่สองท่านนายกสโมสรไลออนวังจันทร์กรุงเทพ ไลออนสมชายโรจนพรทิพย์ ครับ ท่านที่สามนะครับ ท่านที่สี่ ประธานกรรมการโรงเรียนกงหลีเจี้ยหมินนะครับไลออนปิยะสุทธิสมบูรณ์นะครับ อ่านี่คือนะครับทั้งห้าท่านนะครับนะ นะครับ
เพจเป็นตาฮัก ในเครือ เอ็ม จี อาร์ Online News วัน รายงาน